สวนไอ้
เอาน้ำมันไหล
สวนน้อยๆสวนอันเขาบอกอีเขาบอกเขาอีสีนวลประม่วนน่ะนะ
อยู่ใส่เพิ่งห้วยกระเดิน
แล้วมันทั้งวัดป่าท่วมบ่ได้สวนน่ะ บักทุเรียนแล้วกำลังงามๆ ปีกายเราบ่เอาเราปีนหน่วยมันถิ่มปีแล้วสิเอา บ่ได้เลย ท่วมหมดเลยท่วมโรงสีอ่อนท่วมหมด บอกว่าหวมบ่ทันได้ปลูกพริกเลย
มันกำลังอยู่ว่ามึง
แต่ว่าพวกปลูกก็ปลูกแล้วแต่มันก็ท่วมหมด
อยู่ว่ามันกำลังนั่งอูบอยู่มื้อเช้ามันใส่หัวข้อยเข้าไปอูบปือ
มันเป็นจังไดมันตายมันบักพริกมัน
กำลังนั่งใส่หัวมันว่า แม่น้ำมูลค่ะ
มันหลบมันบอกหลายคือว่างั้น
แม่น้ำมูล น้ำล้นตลิ่ง ท่วมเอามาเบิ่งน้ำท่วมเด้อค่ะ ท่วมเป็นตาไซม่วง
พวกนี้อยู่เกาะตัวพวกอ่าวหนึ่งพวกบ่ได้มา
น้ำท่วมค่ะ แถวนี้ยังบ่ทันลดเนาะค่ะ
โว้ย ไปอุบลต้อง
ต้อง บ่แม่นสิเป็น
ไป ตอนไปส่งบักเสิร์ชใส่กับอีกล้วยก็ใส่เครื่องบิน
อีแม่มาเฒ่าขึ้นแล้วหนู
ปาดบ่แม่นท่วม
อีเขากันน่ะ
ก็เบิ่งกันมันติล่ะ
ถึงคออยู่บ่
ที่เรามันถ่วมมันท่าสมมติเข้าไปเนาะ
เบิ่งกันมันติล่ะ
ถ่วมทางลานๆน้อยๆพี่ถ่วมทางลานๆไผสิกล้าแล่นรถแม่นบ่
โอ้ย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  แม่นค่ะ โอ้ยบ่มีไผกล้าเลยโอ้ยท่านั่งเหงาท่านั่งเหงา
มองบ่ได้แม่